อมรณัฐรณชัยกลับมายังที่พักของเขาเขาสั่งให้อับดุลลาตีฟลงไปตามผู้จัดการ hotel ขึ้นมาพบพร้อมทั้งแจ้งความประสงค์ให้ทราบว่าเขาต้องการเช่าห้องถัดไปทางซ้ายมือซึ่งมีประตูเปิดทะลุติดต่อถึงกันได้เพิ่มขึ้นอีกห้องหนึ่งห้องนั้นยังว่างและความประสงค์ของเขาสำเร็จลงในครึ่งชั่วโมงต่อจากนั้น ในขณะที่บอยกำลังจัดห้องต่อไปอยู่นั้นมีโทรศัพท์มาถึงอับดุลเป็นคนรับสายแล้วบอกว่าตวนเท่าผู้ภักดีของเขาแจ้งให้ทราบว่าบุคคลที่เขาต้องการตัวจากปากใต้ได้มาถึงแล้วจะให้มาพบได้เมื่อไหร่ด่วนที่สุดเท่าที่จะด่วนได้หมายถึงเดี๋ยวนี้อับดุลตอบไปทันทีถ้าห้องนั้นเสร็จเรียบร้อยสั่งให้เขาเตียงนอนอันใหญ่ออกแล้วเตียงเล็กมาแทนเพื่อให้พวกเราพักผ่อนกันเผื่อจ่าวราจะมานอนที่นี่ส่วนแกลงไปติดต่อขอเช่าห้องตรงกันข้ามกับฉันเมื่อตวนพาคนของเรามาพบให้แกรับรองเขาในห้องใหม่แล้วจัดแจงลงกรเสียให้แลดูเป็นห้องเดียวนะ อีกสิบนาทีต่อมาตวนเท่ามือร้ายแห่งปากใต้ก็นำชายคนหนึ่งเข้ามาพบ ชายผู้นั้นคือหยกเด่นเมธีสมุนเอกอีกคนของเสียอากรซึ่งถูกเขาส่งไปอยู่ปากใต้จนสิ้นพิษสงและกำลังดำเนินชีวิตในทางดีงามพร้อมครอบครัวของเขาซึ่งถูกส่งตามหลังไป ชายผู้นี้เองซึ่งก่อนหน้าเขาจะลงมาจากเหนือได้โทรเลขติดต่อมาถึงอับดุลให้ส่งคนลงไปปากใต้โดยทางเครื่องบินด่วนเพื่อสอบถามถึงว่าทั้งหมดมีใครรู้จักนายเดือนพี่ชายแสงดาวเมียลับของนายสิงแก้วตวนเป็นคนลงไปปากใต้และทราบว่าหยกเคยรู้จักคุ้นเคยกับเดือนดีในระยะที่หยกไปไปมามากับนายเก่าของเขาตวนซักไซไล่เลียงเพื่อความแน่ใจว่าเมื่อถึงคราวที่เจ้านายคืออมรณัฐจะใช้เขาแล้วเขายังจะจงรักภักดีกับนายใหม่ผู้มีน้ำใจเมตตาต่อเขาหรือไม่หยกเด่นเมธีสบถสาบานและยืนยันให้ตวนแน่ใจจากนั้นทั้งสองก็จับเครื่องบินจากสงขลาเข้ากรุงเทพยังไม่ชักช้า เขาได้รับความรู้เกี่ยวกับเดือนจากหยกจนเป็นที่พอใจตรงกับที่น้องสาวของเสือร้ายตัวนั้นบอกมาว่าเดือนเป็นคนดุจริงจังใจคอเหี้ยมโหด หยกรับคำว่าเขาสามารถติดต่อกับเดือนได้ในฐานะที่เป็นผู้จงรักภักดีต่ออมรณัฐส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาและพรรคพวกนั้นหยกเชื่อว่าไม่มีใครรู้ทั้งไม่รู้อีกด้วยว่าบัดนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนทำอะไร อมรณัฐสั่งการว่า ฉันอยากให้แกไปติดต่อกับเดือนดูฐานะและความเคลื่อนไหวเขาเอามาเล่าให้ฉันฟังเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วตอนนี้แกไปนอนกับตวนที่ hotel ที่เขาพักระวังตัวให้ดีถ้าเดือนเป็นเสือร้ายอย่าให้เขาสงสัยวี่แววอะไรได้ บ่ายวันนั้นหลังหยกกับตวนจากไปแล้วเขาก็ได้รับโทรศัพท์จากลุงฝาซึ่งทำให้ตื่นเต้นมากพอใช้เสียงของหล่อนอ่อนโยน คุณได้พบพ่อเลี้ยงแล้วไม่ใช่เหรอคะพบแล้วแต่นั่นไม่สำคัญอะไรทำให้เธอลงมากรุงเทพอะไรทำให้เธอเกิดหมดกลัวคนที่เธอกลัวสิยิ่งกว่าอะไร ดิฉันจะไม่ตอบคุณแต่ได้ตอบพ่อเลี้ยงไปแล้วค่ะ ฉันเข้าใจแล้วลุงฟ้าเธอเขลาอะไรเช่นนั้นเธอรู้หรือเปล่าฉันไม่ใช่คนดิบคนดีอะไรเลย ดิฉันเข้าใจทุกอย่างเข้าใจตัวของดิฉันเข้าใจคุณเข้าใจพ่อเลี้ยงไม่เข้าใจอย่างเดียวคือสิ่งที่เกิดกับใจตัวเองเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วไม่มีทางที่จะบังคับมันได้แต่ช่างเถอะค่ะมันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณและคนอื่น ลุงฟ้า คะเธอกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วเหรอดิฉันอยู่ในที่ของดิฉันค่ะ ระวังพ่อเลี้ยงของเธอจะหักคอเธอนะดิฉันถูกตัดหางปล่อยวัดแล้วล่ะค่ะโธ่นี่มันเกิดจากฉันทั้งนั้นแหละนี่ลุงฟ้าเธอมาหาฉันหรือให้ฉันไปหาเธอได้ไหมขอให้เราพบกันสักหน่อยเถอะ ได้ค่ะแต่ไม่จำเป็นที่คุณต้องมาหาดิฉันดิฉันไปหาคุณเองเมื่อไหร่ยังบอกไม่ได้ค่ะอมรนัทค่ะดิฉันโทรศัพท์มาถึงคุณก็เพื่อจะเตือนว่าขณะนี้อันตรายร้อยแปดกำลังรุมล้อมตัวคุณอยู่เธอรู้ได้อย่างไรพ่อเลี้ยงเรามันบอกกับดิฉันท่านเป็นห่วงคุณเสียยิ่งกว่าอะไรดียิ่งกว่าดิฉันเสียอีกเมื่อคืนนี้ดิฉันไปหาท่านที่บ้านพักของท่านเรามันไม่จับตัวเธอไว้หรอกเหรอท่านว่าบังคับตัวดิฉันไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรทุกคนโตแล้วมีเสรีภาพเต็มที่ที่จะดำเนินชีวิตเมื่อเห็นผิดเป็นชอบก็ช่วยไม่ได้เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนั้นเลยค่ะขอดิฉันเตือนคุณว่าถ้ามีปืนจงนอนกับมันอย่าไว้ใจใครทั้งนั้นบางทีค่ำวันนี้หากคุณไม่ไปไหนพ่อเลี้ยงคงไปหาคุณอีกอย่าลืมนะคะระวังตัวให้ดีดิฉันอาจไปหาคุณคืนวันนี้ก็ได้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียก่อน แล้วลุงฟ้าก็วางสายโดยไม่เปิดโอกาสให้เขาซักไซไล่เลียงอะไรอีกต่อไป อับดุลลาติฟยืนอยู่เบื้องหลัง มีผู้หญิงคนหนึ่งอยากพบคุณครับเขารายงานเมื่ออมรนัทเลิกคิ้วแล้วเขาก็รายงานต่ออย่างรู้ใจ สาวสวยอวบอัดครับ เขาเกือบจะนึกว่าเป็นลุงฟ้าแต่ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะลุงฟ้าเพิ่งวางหูเมื่อกี้นี้เองอับดุลลาติฟหายออกไปก่อนจะปล่อยให้สุภาพสตรีผู้นั้นเข้ามาในห้องพักแต่ผู้เดียว หล่อนผู้นั้นคือดวงคำอมฤตลูกสาวผู้ไวต่อเปลวรักหล่อนแต่งกายฉูดฉาดและล่อแหลมตามเคยเขาร้องทักออกไปอย่างแจ่มใสล่าเริงอำพรางความพิศวงในข้อที่ว่าหล่อนรู้ได้อย่างไรว่าเขากลับมากรุงเทพและรู้ได้อย่างไรว่าเขาพำนักอยู่ที่นี่ใครเป็นฝ่ายเริ่มบทบาทชนิดไหนกัน จากคนเจ้าความคิดกลายเป็นคนเจ้าสำราญไปทันทีเขาถลาเข้าหาหล่อนและรวบร่างนั้นไว้ในอ้อมแขนหล่อนเบี่ยงบ่ายและห้ามปรามแม้จะจริงจังอย่างไรเขาผู้รู้ว่าเชื้อเพลิงอันร้อนแรงในตัวหล่อนนั้นระเบิดได้ง่ายนักเพราะชั้นเชิงของอมรนัทกล่อมใครต่อใครสลบเหมือนจังงังมานับไม่ถ้วนรายแล้วแม้ว่าหล่อนจะปิดป้องเบี่ยงบ่ายแต่ก็ไม่พ้นการจูบดะตั้งแต่ทรวงอกซอกคอหูแก้มชนิดจูบได้จูบเอาและในที่สุดก็จับริมฝีปากหล่อนได้จูบนั้นเองที่ทลายเกราะหุ้มห่อความรู้สึกผิดชอบของหล่อนแหลกไม่เป็นชิ้นดีหล่อนทิ้งแขนทั้งคู่ลงไปเขาจูบสุดห้วงลมหายใจครั้งแรกแล้วระดมจูบครั้งที่สองบดขยี้ลงไปบนริมฝีปากของหล่อนคราวนี้ได้รับปฏิกิริยาอย่างถูกอกถึงใจจากหล่อนซึ่งเล่นปลายลิ้นสีชมพูอ่อนของหล่อนกับปลายลิ้นของเขาซ้ำยังแอ่นทรวงอกทะยานรับริมฝีปากอัดแทบจะว่าปากต่อปากจมหายเข้าไปในของกันและกันมือที่ทอดตามลำตัวมีชีวิตชีวาขึ้นเหมือนงวงกุญชรคะนองฤทธิ์ตวัดลัดรอบคอเขา เมื่อน้ำร้อนถึงจุดเดือดเขาลากหล่อนไปที่เก้าอี้นวมหลังให้ร่างของหล่อนหวบลงมาบนตักเขาการจูบตั้งต้นเริ่มต่อไปมือของฝ่ายชายเปะปะจับนั่นถึงนี่เสียงอื่นไม่มีนอกจากเสียงลมหายใจไม่แตกต่างอะไรกับนักมวยปล้ำผู้ซึ่งกำลังฟาดฟันกันอย่างใครจะอยู่ใครจะตายและในที่สุดหล่อนเป็นฝ่ายร้องกระหืดกระหอบทะลึ่งตัวขึ้นหาอากาศหายใจพอทีพอจะตายอยู่แล้วพอทีค่ะหายใจหายคอไม่ออกแล้วอะไรกันเนี่ยดูเดือดอย่างกับช้างตกมันหล่อนหอบทีจับนั่นจับนี้ไม่เอานะให้พักเสียบ้างสิ เขาพักมือเขาไว้ที่ทรวงอกอันล้นปรี่ของหล่อนแม่สาวพริกไทยขอแล้วปัดมือออกช่างหยาบคายเสียนี่กระไรปลาตัวนี้อดอาหารมานานนักหนาหลายวันแล้วเขาว่าคุณช่างไม่รู้อะไรมั่งเลยหลังจากผมได้จูบคุณวันนั้นแล้วผมแทบจะล้มความคิดจะไปเชียงใหม่เพราะอะไรคะผมเห็นว่าผมควรอยู่กรุงเทพและพยายามที่จะหาทางสมัครเป็นเขยคุณพ่อคุณดีกว่าจ้างให้ฉันก็ไม่เชื่อคุณเป็นคนเจ้าชู้อย่างวายร้ายหาทางจูบเขาจนได้ฉันเองก็บ้าบอยังไม่ได้นึกรักเธอเลยสักนิดเดียวแต่มืออ่อนตัวอ่อนให้เธอดอดจูบริมฝีปากไปได้ทีนี้เห็นรักผมแน่แล้วก็เล่นจู่โจมสายฟ้าแลบอย่างนี้ฉันสังหรณ์ใจแล้วว่าถ้ามาหาคุณแต่ลำพังคนเดียวเห็นจะหนีไม่พ้นคุณคงทำป่นปี้หมดแล้วมันก็จริงอย่างว่าเสียด้วยงามไหมล่ะปากคุณแดงเถือกไปหมดแล้ว หล่อนลุกขึ้นจากตักเขาเพื่อให้เขาลุกขึ้นอมรนัทล้วงกระเป๋าดึงเอาผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดจนเกลี้ยงแล้วหันเข้าหาขวดบรั่นดีหลังจากรินให้ตัวเองเพื่อย้อมอารมณ์คลั่งหนักแล้วก็ยังว่า ผมมีเรื่องต้องเล่าให้คุณฟังมากมายก่ายกองเลยเป็นเรื่องที่ล้วนแล้วแต่เกิดที่เชียงใหม่ทั้งนั้น นั่นคือจุดดึงดูดความสนใจของหล่อนอมรนัทรู้ดีแต่เดี๋ยวก่อนผมจะสั่งเบียร์เล็กให้คุณขวดหนึ่งได้ขอบใจมันจะทำให้ฉันหายตื่นตระหนกตกใจเสียทีขวัญหนีดีฝ่อหมดแล้วคนบ้า เขาเรียกโทรศัพท์ภายในให้ต่อไปยังบาร์และสั่งเบียร์ขวดเล็กขวดหนึ่งก่อนจะหันมาส่งแก้วบรั่นดีของตนให้กับหล่อน งั้นจิบเสียหน่อยก่อนที่เบียร์จะมาถึง หล่อนช้อนสายตาอันหวานฉ่ำขึ้นมองแล้วถามอย่างแสดงว่าฉลาดทันคน นี่คุณจะมอมเหล้าฉันเหรอแล้วผมได้อะไรขึ้นมาจากการกระทำอย่างไม่เป็นสมบัติผู้ดีแบบนั้นความรักอย่างโจรได้ไปอย่างโจรมันจะดีเหรอถ้าผมแสดงความปรารถนาต่อคุณอย่างสุจริตใจคุณมอบสิ่งที่ผมปรารถนาให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจความผาสุกจะประทับเส้นทางเราให้บรรจบพบกันยังดูดดื่มไปจนวันตายคุณคิดว่าผมควรได้ด้วยประการหลังไม่ดีกว่าเหรอสุดสวยของผม แหมเก่งช่างพูดมัดคนด้วยคำหวานหล่อนขอนให้แล้วจิบบรันดีอย่างกล้าถึงครึ่งหนึ่งหน้าตาเฉยเมยก่อนส่งแก้วคืนให้เขาเราลุกขึ้นไปรินน้ำจากกระติกแล้วเดินไปที่เตียงนอนหยิบหมอนมารองก้นสองใบแล้วขึ้นไปเอนอยู่ที่หมอนสลัดรองเท้าชักขาขึ้นไปพับเพียบท้าทายอย่างเย้ายวนอยู่ในที ครู่หนึ่งต่อมาหล่อนก็มีแก้วเบียร์อันเย็นเยียบพลายฟองเดือดเกาะเป็นฟองขาวฟองขณะนั้นบาลันดีเริ่มขับเลือดขึ้นแต่งผิวหน้าของหล่อนให้แดงอย่างน่าพิศวาสขึ้นมาแล้ว เล่าเรื่องที่เชียงใหม่ให้ฟังทีหรือ อันที่จริงก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการต่อกรอย่างนักเลงกุ้ยๆหรอกครับระหว่างพวกสิงแก้วซึ่งก็พยายามหักเหลี่ยมผมแล้วก็ตัวสิงแก้วเองฉันเคยเตือนเธอแล้วให้ระวังพวกนั้นให้ดีแต่เปล่าไม่มีอะไรหรอกนอกจากผมกระแทกพวกนั้นหลับไปตามๆกันแล้วเธอได้พบเรามันบ้างหรือเปล่าพ่อแก่คนนั้นเหรอครับโธ่ ใช้นิ้วดีดเบาๆแกก็งอขี้ก้องไปแล้วเชอะตาของเธอเป็นอะไรไปน่ะมองไม่เห็นความเป็นงูพิษนี่คนคนนั้นฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะเข่าถึงปานนั้นเขาฉลาดยังกับขงเบ้งเขาต้อนรับเธออย่างไรเธอได้ความไหมว่าใครเป็นคนฆ่าคุณพี่ของเธอ บางทีมันอาจเป็นเรามันก็ได้นะครับเขาปล่อยเหยื่อคือการแสดงความโง่ออกมาโดยท่าทางประกอบให้เป็นจริงเป็นจัง เธอมีเหตุผลอะไร ก็การตกลงระหว่างนักค้าฝิ่นที่หักหลังเรามันกับนรนาถเรามันอาจเข้าใจหรือมีทางเข้าใจว่าฝิ่นนั้นอยู่ในความคุ้มครองของนรนาถนรนาถเป็นคนยักเอาฝิ่นไปไว้ในความคุ้มครองของตัวเองเรามันเลยได้สังหารเสียถ้าเธอแน่ใจเช่นนั้นทำไมเธอไม่คิดบัญชีเสียเลยล่ะแต่ผมยังมีข้อสงสัยบางอย่างเลยต้องหลบมากรุงเทพก่อนเพื่อจะหาร่องรอยว่าฝิ่นนั้นมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เรื่องของเรื่องคือเธอหาตัวคนฆ่าพี่ชายเรื่องของพ่อฉันคือหาที่ซ่อนฝิ่นถูกครับแต่ผมอะว่าฝิ่นอยู่ที่ใครคนนั้นก็ต้องเป็นคนฆ่าพี่ผมแล้วเธอจะรู้ได้จากใครเธอคิดว่าเธอเก่งอย่างไรในเมื่อคุณพ่อฉันมีหูมีตาทั่วสารทิศยังค้นฝิ่นไม่พบเลยอาจพบเป็นแต่ว่าใครพบก่อนเท่านั้นเธอนี่ช่างถือดีเหลือเกินนะอมรนัทเสียงหล่อนเป็นกันเองครับนิสัยผมก็เป็นอย่างนี้แหละแต่นี่แน่สุดสวยของผมอะไรไม่ร้ายเท่ากับที่ผมต้องรีบเผ่นลงมาก็คือผมทราบว่าเรามันเข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้ว หล่อนวางแก้วเบียร์ลงอย่างฉับพลันถ้อยคำของอมรนัทเหมือนกระสุนที่ยิงสู่จุดหมายหน้าหล่อนซีดเผือด ไอ้ผีร้ายนั้นเข้ามาในกรุงเทพแล้วผมเห็นกับตาอมรนัทกล่าวต่อเขาขึ้นเครื่องบินมาก่อนหน้าผมเที่ยวหนึ่งแล้วเธอก็ตามมาก็เพื่อคิดบัญชีให้มันแหลกยังไงล่ะครับผมยิงเรามันที่เชียงใหม่ผมก็เข้าคุกเชียงใหม่เท่านั้นเองที่นั่นผมหัวเดียวกระเทียมลีบสิงแก้วก็เข้ากันไม่ได้สนิทท่าทางหมอไม่ได้มีลักษณะคนซื่อเลยหากผมขอความร่วมมือหมออาจหักหลังผมได้แต่ในกรุงเทพผมยังหาพวกพ้องได้บ้างเอะอะกว่าจะได้ตัวผมผมอาจเปิดกลับไปถิ่นเดิมผมแล้ว ตอนนี้เองที่สีหน้าและท่าทางของหล่อนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหล่อนยิ้มหยิบแก้วเบียร์ขึ้นดื่มจนหมดแก้วแล้วส่งให้เขาเป็นการเตือนให้เขาจัดการเติมใหม่ให้หมดขวด อมรนัทรินเบียร์ให้แล้วเดินเข้ามาส่งหล่อนรับแก้วเบียร์พลางวางลงบนโต๊ะเล็กหัวเตียงแล้วยิ้มหวานอย่างเย้ายวนพลางกางแขนออกแสดงว่ายินยอมพร้อมใจที่จะได้รับการกอดจูบอย่างแรงฤทธิ์ประดุจไฟบรรลัยกัน จูบให้เรียบร้อยนะนานๆอยากระหืดกระหอบแล้วฉันจะถามอะไรเธอสักข้อหนึ่ง จูบที่ทำให้ตัวหล่อนสั่นเร่าขึ้นมาอีกแต่หล่อนก็พยายามระงับความกระวนกระวายนั้นไว้ ฉันจะถามหล่อนพูดเสียงอ่อนเสียงหวานตะกุกตะกัก จะจะถามว่าทำไมเธอมากอดมาจูบแล้วบอกว่ารักฉัน ก็ผมรักคุณนี่ครับพยัคฆ์ร้ายแห่งปากใต้ตีหน้าเซอร์ ถ้ารักทำอะไรผลีผามกระทั่งต้องหนีเตลิดไปอย่างนั้นความรักจะได้ประโยชน์อะไรฉันไม่อยากให้เธอเสี่ยงอย่างนั้นเพราะฉันเองก็รักเธอรักรูปหล่อๆรักใจเสือรักความเก่งกล้ารักความห้าวหาญและเจ้าชู้ครึ่งดีครึ่งร้ายของเธอฉันคิดว่าเธอต้องพบคุณพ่อฉันเสียก่อนทำงานร่วมกันหูตาเธอจะดีขึ้นเครื่องมือจะมีมากขึ้นงานสะดวกขึ้นเธอรู้ที่อยู่เรามันหรือยังผมคิดว่าค่ำวันนี้ก็น่าจะรู้ดูเหมือนเขาจะพักอยู่ตึกใหญ่หลังใดหลังหนึ่งทางชานเมืองพระโขนงหรือสำโรงยังเอาแน่ไม่ได้แต่ค่ำวันนี้คนของผมจะเอาความมาบอก งั้นค่ำวันนี้เธอต้องพบคุณพ่อเสียก่อนคุณจะให้ผมไปพบหรือท่านมาที่นี่ครับก็ได้ทั้งสองอย่างเดี๋ยวฉันจะโทรศัพท์ถึงท่าน ขณะนั้นมีเสียงเออาของพวกบ่อยและเสียงฝีเท้าโครมครามเสียงสนทนายังเอ็ดอึงไม่เกรงใจใครหล่อนพยักหน้าให้เขาแล้วบุ้ยหน้าไปทางประตูอมรนัทลุกขึ้นจากเตียงไปถอดก่อนก็เห็นบ่อยขนกระเป๋าหลายใบผ่านหน้าเขาไปแสดงว่ามีคนมาพักอีกหลายคน อะไรกันเขาถามบ่อยคนหนึ่งซึ่งลังเลอยู่ที่ประตูห้อง อ๋อพวกเหมืองแร่จากปากใต้ครับเจ้านายเจ้าสำราญกันทั้งนั้นเลยเสียงบ่อยตอบดังพอได้ยินเข้าไปถึงดวงคำพร้อมกันก็ยัดเศษกระดาษใส่มือเขาอย่างรวดเร็วเขายัดมันลงในกระเป๋าแล้วปิดประตูเดินเข้ามาบอกหล่อนพวกเศรษฐีเหมืองแร่จากปากใต้พวกนี้เป็นขาประจำละมั้ง ว่าแล้วเขาก็เดินเลยเข้าไปในห้องน้ำความในเศษกระดาษนั้นเขียนสั้นๆว่า ฉันทราบแล้วในห้องนั้นมีใครอยู่ขณะนี้ฉันอยู่อีกห้องหนึ่งถัดคุณไปสามห้องเลขห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดปลีกเวลาไปพบ สองสาม นาทีทำให้สนิทประเดี๋ยวจะโทรศัพท์มาลงชื่อเรามัน เขาชักโครกปล่อยเศษกระดาษชิ้นนั้นสูญหายไปแล้วออกจากห้องน้ำเห็นลูกสาวยังพูดโทรศัพท์อยู่กับพ่อเขาเดินไปทางเบื้องหลังของหล่อนสอดสองแขนอ้อมไปกอดที่ทรวงอกของหล่อนแม่สาวพริกไทยกลับเอียงแก้มให้จูบโดยปล่อยพุ่มพวงทรวงอกเป็นอิสระแถมยังเอามือปิดปากและบอกโทรศัพท์แล้วว่า นี่พ่อตาในอนาคตของเธอไม่เห็นเข้าเช่นนี้แล้วก็หลังขาดเสียก่อนแต่งงานแน่ล่ะ แล้วหล่อนก็เออเออคะคะไปกับเสียงห้าวของครุฑหรือเลอชัยพอวางหูก็เบี่ยงตัวมากอดและจูบกันขนานใหญ่แล้วจึงบอกว่าทุ่มตรงคุณพ่อจะมาที่นี่คุณต้องรอพบท่านให้ได้นะ ขาดคำกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้นหล่อนหยิบหูส่งให้เขาเสียงเรามันเขาจำได้เขาจึงทำเป็นเสียงห้าวอย่างผู้มีอำนาจพูดกับลูกน้องแล้วตอบกลับไปว่าได้เอาเท่าไหร่ห้าร้อยบาทไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวลงไปให้ไม่ต้องเสือกขึ้นมานะ เขาวางหูแล้วเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้งหยิบเงินออกมานับห้าร้อยบาทพลางหันมาทางสุดสวยของเขา ผมจะลงไปข้างล่างสักห้านาทีลูกน้องผมเกิดร้อนเงินขึ้นมาอีกแล้ว สั่งเบียร์ขวดใหญ่กับแซนด์วิชให้ฉันด้วยนะจ๊ะพ่อยอดรักหล่อนสั่ง อมรนัทสั่งสิ่งที่หล่อนต้องการทางโทรศัพท์จากห้องที่เรามันซ่อนเร้นมาเช่าอยู่อย่างเงียบๆตั้งแต่ตอนเช้าเขาดีใจจนออกนอกหน้าที่ได้พบพ่อร้ายจึงได้เล่าให้ฟังว่าเขาพูดอะไรกับดวงคำเมื่อเรามันได้ยินกลับแสดงความตื่นเต้นและดีใจจนออกนอกหน้าบาง ฉลาดเหลือเกินกุ้งกลับเป็นคงเปิดปากถุงให้เหยื่อเดินเข้ามาในถุงของเราเองแต่ล่อแหลมเหลือเกินล่อแหลมจริงๆระวังให้ดีขณะนี้ที่นี่มีคงมาพักมากมายก่ายกองท่าทางแสดงว่ามั่งมีแต่ลักษณะไม่ผิดกับกุยระวังให้ดีช่างเห็นตั้งแต่ลูกสาวคลุกลงจากรถกล่องเข้าโฮเทลแล้วระวังให้ดีหน้าที่เลือกจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แต่ทุกอย่างกำลังจะสร้างเข้าง่ายเข้าและอันตรายยิ่งขึ้น ทั้งสองวางแผนร่วมกันอีกครั้งหนึ่งเขาจากเรามันกลับมาที่ห้องขณะนี้แม่สาวสวยนอนเหยียดกายบนเตียงตาหลับพริมราวกับว่าห้องนั้นเป็นห้องของหล่อนและเขากับหล่อนก็แต่งงานกันมาแล้วสักสิบปีมีโทรศัพท์เข้ามาพร้อมกับบ่อยเอาของที่หล่อนสั่งเข้ามาให้เสียงยกเด่นเมธีรายงานมาว่าไม่มีประโยชน์อะไรเสียแล้วล่ะครับนายเดือนถูกตำรวจคว้าตัวไปเมื่อตะกี้นี้เองผมเองก็เกือบวอดไปด้วยสันติบาลมาเอาตัวไปแล้วครับดีแล้วกลับที่เดิมได้แล้วรอฟังต่อไปแล้วเขาก็วางสายหันกลับมาเห็นหล่อนจิบเบียร์เหมือนคนกระหายน้ำอมรนัทเดินไปที่ประตูห้องใส่กลอนอย่างแน่นหนาทำอะไรนะ เขาเดินไปรูดม่านหน้าต่างหัวเตียงนอนแล้วซุกตัวลงข้างกายหล่อนผลักให้หล่อนล้มลงไปบนหมอนจูบอันเร่าร้อนเริ่มต้นขึ้นและต่อไปกระทั่งเขาปลดกระดุมเสื้อของหล่อนออกอย่างง่ายดายเขาได้ยินเสียงหล่อนหัวเราะดังและเบาและดังและเบาจนบางทีแสบแก้วหูเครื่องทำความเย็นคล้างหึงหึงดวงตาอันชื่นฉ่ำของหล่อนมองเห็นแต่เพดานวิทยุเพลงงิ้วพังผางลอดหน้าต่างเข้ามาอึ้งคะนึงอยู่ในห้องนั้น หล่อนหลับไหลไม่ยอมฟื้นคืนสติไม่แยแสต่อร่างกายซึ่งปราศจากการปกคลุมพลิกซ้ายหลับพลิกขวาหลับเมื่อเขาเตือนว่าอีกไม่นานพ่อของหล่อนจะมาถึงหล่อนกลับตอบว่า เทวดาที่ไหนจะมาก็ช่างนอนหลับต่อไปฉันเป็นตัวของตัวเองละเบื่อฉันเหรอ แล้วหล่อนก็หลับของหล่อนไปกระทั่งตื่นมาเข้าห้องน้ำแต่งเนื้อแต่งกายในชุดเดิมกระทั่งไฟในห้องสว่างไสวและถึงเวลานัดหมาย สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีพ่อเลี้ยงครุฑมาเคาะประตูห้องภายหลังจากโทรศัพท์ข้างล่างบอกมาแล้วล่วงหน้า ภายในห้องนั้นอมรนัทเตรียมต้อนรับพ่อของแม่สุดสวยของเขาด้วยเหล้าบรันดีและพร้อมจะสั่งทุกอย่างหากว่าครุฑต้องการเมื่อประตูเปิดเขาย่างเข้ามาในห้องท่าทางสง่างามตามเคยแต่แทนที่จะพบอมรนัทคนเดียวเขากลับพบลูกสาวของเขาใบหน้าแจ่มใสเหมือนอาบน้ำอาบท่าในห้องนี้เรียบร้อยหน้าตาแสดงว่าได้มีการหลับกันอย่างเต็มอิ่มคุณพ่อมาคนเดียวเหรอคะ ลูกสาวเขาถามเสียงแจ่มใสมาคนเดียว พ่อตอบสั้นๆพลางถลึงตามองลูกสาวดีแล้วค่ะหนูจะบอกคุณพ่อว่างานทุกอย่างเรียบร้อยลงไปโดยอมรนัทของหนู อมรนัทของแกเสียงพ่อห้าวและพยายามถลึงตาก็ใช่สิคะอมรนัทของหนูหล่อนยักไหล่ยังเกรงกลัวพ่อน้อยที่สุด ช่วยไม่ได้นะคะพ่อหนูตัดสินใจแล้วหนูควรเป็นของเขาเขาเป็นเสือร้ายคนเดียวที่ควรจะเป็นเขยของคุณพ่อ ประตูเปิดผางออกกระทบหลังพ่อเลี้ยงครุฑจนถลาไปข้างหน้าแล้วร้อยตำรวจโทชิงชัยนายตำรวจซึ่งพ้นราชการเพราะมัวหมองก็เพ่นผุงเข้ามามือกำปืนสั้นไว้แน่นแต่ก่อนที่ปืนกระบอกนั้นจะลั่นกระสุนอมรนัทก็ถึงตัวตวัดคอเขาไว้พร้อมพุ่งหมัดเข้าให้ที่ลิ้นปี่อย่างสุดแรงและก่อนเหตุการณ์ร้ายจะเกิดขึ้นเสียงอันเฉียบขาดของครุฑก็ดังขึ้นเฮ้ยชิงชัยคุณอย่าเพิ่งวู่วามธุระสำคัญของเรายังก้าวไม่ถึงครึ่งเรื่องลูกสาวของฉันไปพูดกันทีหลังคุณอย่าลืมว่ามันเป็นลูกของฉันและฉันเป็นพ่อของมันฉันจะเห็นพ้องในความเลวของมันไม่ได้ ชิงชัยพยายามยืดกายตาขุ่นเขียวไปด้วยความแค้นและเจ็บปวดที่โดนหมัดของอมรนัท อยากเข้าคุกเข้าตารางก็ตามใจแต่อย่าลืมนะผมมีไพ่อีกใบหนึ่งที่จะขายมันให้กับความทรยศของทุกคนคุณจะขายใครก็ตามแต่แต่คุณต้องออกไปจากห้องนี้ก่อนผมไม่ยินดีต้อนรับคุณดีนะเนี่ยคุณมากับพ่อเลี้ยงไม่งั้นผมจะส่งคุณให้ตำรวจเดี๋ยวนี้แหละข้อหานะมันถมไป แล้วคุณจะเสียใจในภายหลัง ชิงชัยพูดสั้นๆแล้วออกจากห้องไปปล่อยให้ปืนกระบอกนั้นถูกเสียบลงที่พุงของครุฑ อมรนัทยักไหล่หันมาทางหญิงสาวคุณรุนแรงมากเกินไปจนเกิดความเข้าใจผิดกันหมด ก็คุณพ่อบอกว่ามาคนเดียวหล่อนกล่าวอย่างสำนึกผิดในขณะที่ผู้เป็นพ่อถลึงตาเข้าใส่เราพูดอย่างเหน็ดเหนื่อย จริงอย่างอมรนัทว่าจะทำให้เข้าใจกันผิดหมดเอาเถอะเรื่องนี้เรื่องเล็กฉันพูดกับเขาได้ว่าแต่เรื่องเรามันอ๋อเรื่องที่อยู่เรามันทราบได้แน่นอนครับค่ำวันนี้แหละผมว่ายังช้าไม่เกินนาทีนี้ นั่นเป็นเสียงห้าวและเด็ดขาดอีกเสียงหนึ่งซึ่งดังเข้ามาพร้อมกับที่ประตูเปิดผางออกพ่อร้ายแห่งพายัพก้าวเข้ามาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแต่ทว่าสีหน้าสองพ่อลูกซีดเหมือนซากศพครุฑขยับมือจะดึงปืนแต่เรามันยกมือห้ามไว้ทำให้เขาชะงักได้อย่างจังงัง คลุก เสียงเรามันเนิบนาบ กล้องที่ฉันจะเข้ามาในห้องนี้หมายความว่าแผงกังได้กำหนดไว้เรียบร้อยแล้วหากแกเอามือไปแตะต้องปืนกระบอกนั้นเข้ายังไม่ทันที่แกจะควักมันออกมาแกจะดิ่งไปเสียกอง ครุฑนิ่งเหมือนเป็นใบดวงคำหันมาทางชายหนุ่มเธอเธอทรยศ เปล่าฉันไม่คิดว่าเรามันจะผุดเข้ามาจนได้ ฟังนี่ดีกว่าเรามันพูดเสียงเดิม ที่นี่ไม่มีกังเลือกตกยางออกและช้างสาบังไว้แล้วจะไม่ทำให้ใครเลือกตกยางออกช้างสั่งให้คงของช้างไม่ทำอันตรายใครทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเรามาพูดกันโดยสันติดีกว่า ขอให้เข้าใจว่าช้างหมกความเสียดายฟิงหมกแล้วความเสียดายเงินที่ลงทุนก็หมกเราได้มาด้วยความทุกข์จริตมันวอกวายลงไปก็สมควรฉันแก่แล้วปรารถนาจะใช้ชีวิตแค่สมควรกับวัยและสังขารขอให้เชื่อว่านี่เป็นถ้อยคำของเรามังซึ่งลอกคราบอังชั่วร้ายทิ้งไปแล้วแต่เราต้องพูดกันบ้างเล็กน้อยจะฟังหรือไม่ฟังหรือยังต้องกังศพและกิ่งข่าวเลือกก็ให้ว่ามา ฉันคิดว่าทุกคนควรฟังดีกว่าอมรนัทพูดก่อนใคร ดีแล้วถ้าอย่างนั้นปกนั่งลงคงอมองนักลิงเล่าแจกหน่อยดีกว่า ทุกคนนั่งลงบนเก้าอี้ยังอ่อนอกอ่อนใจ อมรนัทจัดตามที่เรามันบอกให้แต่ครุฑต้องการบรันดีเขาลุกขึ้นหยิบขวดไปรินเองแล้วตั้งไว้ข้างๆตัวเพื่อสะดวกเมื่อต้องการมันใหม่ กองอึ่งความลับที่ฉันอยากรู้บักนิกและจางเล่า เรามันตั้งต้นภายหลังที่จิบเหล้าอย่างอร็ดอร่อย คือคงแซ่เต็กสองพี่น้องของฉังคงอมองนักสองคงพี่น้องนั่งตายไปแล้วและศพนั่งปังนี้อากกลายเป็นวุ้งไปแล้วด้วยกรกชนิดหนึ่ง คลุกแกคงยังไม่ทราบละสิว่าตำรวจรู้หมดแล้วว่าทักษณียาของแกนะสารภาพหมกซิ่งเมื่อบ่ายวันนี้เองแกเป็นคงวางแผงกลางให้ทักษณียาโทรศัพท์ติดต่อกับคุงนรนาคแล้วสับตัวให้ลูกสาวของแกไปเจอคุงนรนาคฉันเปล่านะดวงคำร้องสุดเสียง ฉันรู้ดีเธอน่ะไม่ประสีประสาอะไรเธอคิดว่าเรื่องง่ายต่อเมื่อมีกังยิงกังครึ่งแล้วนั่นแหละเธอถึงได้รู้ว่ามันเป็นแผงลายที่พ่อเธอไม่ควรทำและแผงนี้เป็นความคิดของคุงชิงชัยซึ่งขณะนี้เขาลงไปข้างล่างก็จริงแต่เขาลงไปเจอกับตำรวจซึ่งรอเขาอยู่แล้ว เท่านั้นเองมีชายสามคนถลันเข้ามาในห้องพร้อมกับเสียงกรีดร้องของใครคนหนึ่งซึ่งทั้งเรามันและอมรนัทจำได้ดีว่ามันจะเป็นเสียงใครไปไม่ได้นอกจากลุงฟ้า เสียงปืนระเบิดขึ้นสองนัดและภาพต่อมาคือเรามันถูกยิงที่ไหล่จนหมุนคว้างไปอมรนัทล้มตัวกลิ้งกระชากขาของชายหนึ่งในสามที่ถลันเข้ามาทั้งสองล้มกลิ้งลงเกะกะกันเองภายในห้องนั้นอมรนัทมองเห็นลุงฟ้าหลุดธรณีประตูเข้ามาพร้อมกับครุฑที่ลุกขึ้นกระชากปืนที่เอวจ้องเล็งมาทางเขาอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังไม่รวดเร็วไปกว่าลุงฟ้าที่โผลเข้าปะทะปิดทางกระสุนหล่อนโดดเข้าคว้าข้อมือครุฑไว้กระสุนจึงพุ่งเข้าร่างของหล่อน ทันใดนั้นเองอมรนัทก็ถึงตัวพ่อเลี้ยงครุฑทั้งที่ลุงฟ้าถูกยิงหล่อนยังไม่ยอมปล่อยข้อมือของครุฑเสียงหล่อนคำรามไม่ผิดกับงูเห่ากำลังโกรธก่อนที่กระสุนนัดที่สองในมือของครุฑจะลั่นอีกหมัดขวาของอมรนัทก็ลั่นเปรี้ยงเข้าให้ที่คางเขายังสุดแรงเกิดร่างนั้นกองหวบกับพื้นแล้วอับดุลก็โผล่มาจากห้องไกลๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกรูมาที่ประตูเรามันพยุงกายลุกขึ้นเอ่ยกับรองผู้บังคับการสันติบาลซึ่งอยู่นอกเครื่องแบบว่าผมไม่เป็นไรครับท่านลูกผมเป็นอย่างไร แล้วเรามันก็ทรุดหวบลงอีกคนหนึ่งเมื่อได้ยินเสียงตอบจากอมรนัทว่าอย่าวิตก เสียงนั้นเป็นเสียงปลอบโยนซึ่งเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ก่อนที่เรามันจะปิดเปลือกตาของเขาลง อีกหลายวันต่อมาเมื่อลุงฟ้าลืมตาขึ้นเห็นชายคนที่หล่อนรักเป็นครั้งแรกรักอย่างยอมหลั่งเลือดให้นั่งอยู่ข้างเตียงหล่อนยิ้มรับความผ่องใสของเช้าวันใหม่และความผ่องใสของอมรนัทรณชัย พ่อเลี้ยงเป็นอย่างไรบ้างคะคุณคะหล่อนถามยังอิดโรย พรุ่งนี้พ่อเลี้ยงจะมาเยี่ยมลุงได้ถึงห้องนี้อย่าเป็นห่วงเลยเธอน่ะหนักกว่าคนอื่นนะลุง ลุงรู้ว่าลุงไม่ตายลุงหลับหลับตื่นตื่นอยู่เสมอเห็นหน้าใครหลายคนแต่จำไม่ได้บางทีอาจเป็นพยาบาลจำได้แต่คุณคนเดียวมีหลายครั้งที่ลุงคิดว่าลุงได้ถามใครออกไปเมื่อตอนไม่เห็นคุณถามถึงคุณแต่เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างดีขึ้นเยอะแล้วเธอปลอดภัยแล้ว ลุงฟ้ายิ้มเมื่อเห็นเขายิ้มแช่มชื่นแล้วจับมือหล่อนขึ้นชูให้ลุงฟ้าเห็นแล้วก้มลงจูบหลังมือนั่น หลายคนได้พร้อมจะสละชีวิตและเลือดเนื้อให้กับฉันด้วยความรักรักอย่างไหนฉันไม่ทราบแต่ลุงก็ได้สละเกือบทั้งชีวิตให้กับฉันแล้วเดี๋ยวนี้ฉันรู้ตัวแล้วฉันจะต้องรักลุงเรื่อยไปจนกว่าจะแตกดับ หล่อนยิ้มน้ำตาไหลเป็นทางแต่ก็เป็นน้ำตาที่หลั่งออกมาจากความปิติและสมหวัง ลุงไม่รู้ว่าทำอะไรผิดหรือเปล่าแต่ลุงรู้อย่างเดียวว่ารักคุณเหลือเกินเขาได้ศพเต็กหมงเต็กโฮแล้วหรือยังคะลุงสงสารเขาเขาเคยเป็นเพื่อนเล่นของลุงได้แล้วภายในห้องใต้ห้องแอร์ของครุฑนั่นแหละฝิ่นด้วยสมใจพ่อเลี้ยงแล้วลุงดีใจที่มือคุณไม่เปื้อนเลือดอีกต่อไป เรามันจะเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้วนะคราบเก่าก่อนจะไม่มีเหลืออยู่เลยเขาบอกว่าเมื่อหายเจ็บจะเข้ารักษาพยาบาลเพื่ออดยาเสพติดและกำลังจะบริจาคเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งให้แก่ทางราชการเพื่อสนับสนุนสถานที่อดยาเสพติด แล้วพ่อเลี้ยงเองก็รู้ตัวว่าชีวิตที่ตั้งต้นใหม่แจ่มใสและมีความหมายเพียงไรว่าแต่เดี๋ยวนี้คุณรักลุงจริงๆแล้วเหรอคะไม่หลอกลุงนะคะ รักจะรักจนกว่าโลกจะสิ้นหรือชีวิตจะแตกดับไป ลุงฟ้าหลับตาระบายลมหายใจยาวๆออกมาแล้วหลับไปด้วยความผาสุกอย่างยิ่ง